สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Abundance by พิญญานะคะ พลังงานจากเบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกผ่านเพื่อนๆคะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ทุกท่านแล้วก็ตัวเราด้วยนะ The Rose Oracle ค่ะ พลังงานจะผ่านไพ่ นี้ ขอเพื่อนๆมีความสุขในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อนะคะ จะทำอะไรอยู่ที่ไหนก็ขอให้เพื่อนๆเดินทางไปพร้อมสติและปัญญาในทุกๆย่างก้าวของชีวิต อยู่กับ present moment อยู่กับปัจจุบันขณะได้อย่างงดงามค่ะ แค่สีไหม The Boom, the Fertile Void, the Great Mother, come to me and Healing is happening คือเพื่อนๆนี่ไง นี่ไง เราวางบนนี้ได้ไง คือ ต้องดีใจกับเพื่อนๆที่ เยียวยาตัวเองได้เป็นอย่างดี เป็นพลังงานแห่งการเยียวยา พลังงานบุญพลังบวกในวันนี้ ต้องบอกเพื่อนๆว่า อู้ ขออภัยค่ะ คือเป็นอ้อมกอดแห่งการเยียวยานะคะ เป็นปัญญาหัวใจที่ผลิบานทั้งฟ้าและดินเลยอะ เรียกว่า มันแผ่พลังงานแห่งการเยียวยาเนาะ การยอมรับและการเติบโต อย่างอ่อนโยน คือพลังงานของโรสเขาอ่อนโยนค่ะนะ เพราะฉะนั้นปัญญาเนี่ยเป็นปัญญาที่เรียกว่าไม่ได้เร่งรัดชีวิตอะค่ะเพื่อนๆ คือแต่พาใจกลับสู่จังหวะที่เหมาะสมของตัวเองเนาะ Healing is happening คือแบบสื่อถึงปัญญาทางธรรมด้วยนะ คือทุกบาดแผลมันก็มีเวลาของมันเนาะ การเข้าใจ การไว้วางใจในกระบวนการของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในกระบวนการของ Higher Self คือการภาวนาในชีวิตจริงนั่นแหละค่ะนะ ที่เพื่อนๆสามารถฮิวใจตัวเองได้นะคะ มี Come to me เนาะ The Great Master คือพลังแห่งความรักอะค่ะนะ ความอุดมสมบูรณ์เนาะเนี่ย เป็นและการยอมรับจากอนันตจักรวาลเลยนะคะเพื่อนๆนะ เปรียบเสมือนปัญญาทางโลกที่สอนให้เรารับอย่าง รับแล้วให้อะค่ะ อนุญาตให้ความช่วยเหลือได้เข้ามาด้วยแบบนั้นน่ะนะคะ แล้วก็ มี The Fertile Void and the Broom ใช่ไหมคะ สะท้อนความจริงในชีวิตอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันเนาะ